เรื่องครับที่เราต้องมาตามการคุยกันตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
ส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกพี่แจ็ค
ค่ะ มีเพิ่มมาเรื่อยๆนะล่าสุดเห็นมีลายใจแอนด้วยเหรอ
ลายเยอะแยะไปหมด
เลอะมาก
ลายเยอะจริงๆแต่ประเด็นเนี่ยมันนี่อันนี้ลายแรกที่คุณวิโรจน์ออกมาแฉใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่ลายกระต่ายน้อยกลอยใจปล่อยกับป่าอะไรก็ว่ากังฟูแพนด้าล่าสุดมีใจแอนแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เมื่อวานที่เรานำเสนอไปคุณผู้ชมครับปรากฏว่าตำรวจเนี่ยโดยท่านผู้การทางหลวงเนี่ยก็ออกมาบอกว่าคือปัญหามันอยู่ที่รถบรรทุกเนี่ยบรรทุกน้ำหนักเกิน
ค่ะ ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าเรื่องส่วยเนี่ยมันปลายเหตุ ต้นเหตุเนี่ยมันมาจากรถมาบรรทุกน้ำหนักเกินก่อนทำไม
ใช่
ในทำนองนั้น
พอรถบรรทุกเอาน้ำหนักมาเกินก็เลยเป็นที่มาของการจ่ายส่วยท่านว่าแบบนี้
แล้วทีนี้มันใช่เหรอ
คุณวิโรจน์ก็เลยออกมาโพสต์ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้การใจเย็นๆคุณวิโรจน์โพสต์แบบนี้นะฮะบอกว่าผิดกฎหมายเนี่ยก็จับปรับดำเนินคดีกฎหมายไม่สอดคล้องในทางปฏิบัติไม่ทันสมัยโทษไม่สมส่วนมีช่องว่างให้เรียกรับผลประโยชน์คุณก็ต้องไปแก้ไขกฎหมายให้เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็แย้งท่านผู้การบอกว่า
ค่ะ
ต้นทางมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ปลายทางมันต้องไม่ใช่ส่วย
อืม
คือเรื่องนี้เดี๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์ของพลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศ
ค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเมื่อวานเนี่ยท่านผู้การออกมายอมรับ ปัญหาส่วยเนี่ยมีมานานต้นเหตุคือรถบรรทุกหนักเกินกำหนดเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้เนี่ยต้องแก้ในภาพรวมแล้วท่านก็พูดไปถึงเรื่องกฎหมาย
ค่ะ
ว่าเวลากฎหมายลงโทษคนทำผิดเนี่ยก็คือคนขับโดนแต่ผู้ประกอบการเนี่ยไม่โดนพอผู้ประกอบการไม่โดนคนขับโดนก็เอาตังค์มาจ่ายค่าปรับจบ
อืม
หรือบางทีเปลี่ยนแค่คนขับ
ค่ะ
วนไปหาคนขับคนใหม่มานั่งแล้วก็ทำเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นท่านมองว่าต้องแก้กฎหมายแก้ในภาพรวมแต่ก็ตั้งคณะทำงานมาตรวจสอบถ้ามีเจ้าหน้าที่ไปเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดแต่คุณวิโรจน์มองต่างนะ
ค่ะ
บอกว่าจะไปมองว่าต้นเหตุมาจากรถบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ได้สุดท้ายจะมาอ้างว่ากฎหมายเบากฎหมายไม่ครอบคลุมก็เลยเป็นที่มาของจ่ายส่วยก็คงจะไม่ได้ ทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ครับไปคุยกับคนขับรถบรรทุกรายหนึ่ง เขาบอกกับคุณบอลรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์
ค่ะ
ยืนยันมีการจ่ายส่วยจริงๆผ่านคนกลางทำหน้าที่รับเงินแต่ไม่เคยรู้เลยนะปลายทางเนี่ยมันไปถึงไหน
อืม ค่ะ
ตอนนี้คนเริ่มโยงนะพี่แจ็คว่าปลายทางมีหน่วยงานไหนบ้างล่ะที่มันบูรณาการในทางที่ไม่ดีนะ
ค่ะ คือมันเหมือนมีคนที่เป็นคนกลางรับเงินนี้ไป แล้วไปเคลียร์กับผู้ใหญ่
ใช่
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะนั้นเนี่ยมันไปถึงไหน มันไปแบ่งไปจนถึงเจ้าหน้าที่รัฐสูงขนาดไหนเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ต้องตาม
ข้าราชการระดับไหน
ใช่
เนี่ยสติกเกอร์ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
บางคันน่ะ บางคันนะมีหลายแบบด้วยอันเนี้ยดูสิ
เออเออเออ
เห็นไหมมีช้างแล้วมีข้างล่างแดงๆอีก
ค่ะ
หลายพื้นที่ก็ต้องมีหลายสติกเกอร์
แล้วนี่ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มแล้วคะเขาบอกว่าให้แกะออกแล้วสงสัยแกะไม่ทันเอาเมื่อวานนักข่าวหลายสำนักไปยังเจอพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งก็ยังมี
<laughs> แกะไม่ทัน เจอ ใช่ไหมฮะ แล้วทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าและการส่งเงินเนี่ยเขาบอกมันหลายทอดแน่นอนแต่จะไปจบที่จุดไหนลองฟังกันหน่อยฮะ
ค่ะ
เขาจะมารวมกลุ่มกันกับพวกรถบรรทุกแล้วก็รวมเงินไปจ่าย เพื่อที่แบบจะให้มันสะดวกสบายในการแบบขับขี่บางทีแบบ รถน้ำหนักมันเยอะเกินเนี้ยเขาก็จ่ายยัดน้ำหนักเพื่อแบกน้ำหนักให้คุ้มค่าน้ำมันเขาลงมาอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดเราไม่จ่ายมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็มันก็จะเหมือน เรียกว่าไงอะดินพอกหางหมูอะ ก็คือ คนขับก็จะโดน เป็นทอดๆทอดๆมาด่านนี้โดนด่านหน้าโดนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่จบไม่สิ้นถ้าเกิดเราจ่ายไปตุ๊บเดียวเนี่ยมันคือจบเลยวิ่งสบายทั้งทาง
นี่ชัดเจนไหมฮะ
ค่ะ
จ่ายทีเดียววิ่งสบายฉิวๆไปถึงปลายทางแต่ถ้าไม่จ่ายด่านนี้ก็โดนด่านหน้าก็โดนด่านต่อไปก็โดนเรียก
อืม ค่ะ แล้วคุณปาล์มนิติรัตน์เนี่ยสมัยก่อนเคยลงพื้นที่ไปเนี่ยคุณปาล์มโพสต์นะคะบอกว่าเคยไปคุยกับพี่ๆรถบรรทุกเขาเหมือนกันว่า
ครับ อืม
เอ้าแล้วทำไมถ้าเกิดเราไปเจอตามด่านแล้วเราจ่ายมันต่างอะไรกับจ่ายแบบสติกเกอร์ คนขับรถเขาบอกว่าถ้าจ่ายตามด่านนะมันคุมงบไม่ได้
อ๋อ
เผลอๆแปลว่ามันอาจจะแพงกว่าจ่ายเหมาผ่านสติกเกอร์นี่แหละเลยจำเป็นต้องยอมซื้อสติกเกอร์นี้
คือเหมือนกับว่าสมมติสติกเกอร์หนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งสมมติ 5,000 ต่อเดือนจบ
ค่ะ 5,000 แต่ถ้าไปจ่ายตามทางเนี่ยอาจจะเกิน
ต่อวันมันอาจจะหลายร้อยแล้วพอทั้งเดือนก็อาจจะเกิน 5,000 ใช่ไหมมัน่คุมไม่ได้อะไรอย่างนี้ทีนี้คุณผู้ชมฮะบรรดาสติกเกอร์ที่เราเล่าไปเนี่ย
มันคุมไม่ได้ ไม่รู้เท่าไหร่ใช อืม ค่ะ
ล่าสุดมันมีรูปใจแอน นี่
เออ
โดเรมอนก็มานะแต่ว่าใจแอนเนี่ยสิงรถบรรทุกก็บอกว่ามันมีความหมาย
ค่ะ ค่ะ
มันคือเคลียร์วิ่งแบกคืออะไรฮะใช้สำหรับรถที่ขนดินขนทรายบรรทุกหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนดแต่คุณวิ่งไปเลยถ้าคุณมีใจแอนคุณไม่ถูกเรียกตรวจฮะถามว่าใจแอนจ่ายเท่าไหร่
อืม ค่ะ
เสียรายเดือนเดือนละ 7,000 อันนี้เพิ่มขึ้นอีกนะ
โห สมราคาความเป็นใจแอนจริงๆ
ใช่ไหม
เออ
ถ้าเป็นโนบิตะอาจจะ1,000
ค่ะตามขนาดตัวเหรอ <laughs> เออ
<laughs> พอเป็นใจแอนเลย 7,000 เขาบอก 7,000 ได้อะไรไปเคลียร์ได้เลยคุณจะวิ่งได้นะบรรทุกไปเลย65
ค่ะ
ตัน
อืม
กฎหมายกำหนดเนี่ย 50.5 ตัน
ค่ะ
65 ตันวิ่งที่ไหนได้บ้างนี่กาญจนบุรีอยุธยานครปฐมราชบุรีสุพรรณกรุงเทพ6 จังหวัดวิ่งไปเลยฉิวๆ
ค่ะ
แต่ถ้าต้องการเคลียร์กับทางหลวงเฮ้ย 7,000 ไม่ได้นะ
อืม
อยู่ต้องจ่ายเพิ่มอีก 2,000 ถึง 3,000 นะแล้ว 2 ถึง
ค่ะ
3,000 ใช้ได้ 2 ถึง 3 เดือน
อืม
เนี่ยฮะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เขาบอกใจแอนเริ่มไม่เห็นแล้ว
ค่ะ
บางคนเริ่มแกะ
เริ่มแกะแล้ว
แล้ว
อ่า
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวันวันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
<laughs>